สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะแสดงวิธีการตั้งค่า OTA กล่อง เอส ดี Infosat Zimple Box สาม Premium ระบบ C Band สำหรับดู TV ลาว หลังจากที่ไทยคม ห้า ได้จากเราไปทำให้ไม่มีสัญญาณนะครับ ผมเริ่มกด เริ่มต้นกดที่คำว่าเมนูนะครับ ผมไปที่ ตอนนี้ผมออกไปก่อนนะครับ กดเมนูนะครับ ผมกดโอเคก่อนนะครับ ดูว่าดูช่องไหนได้บ้างนะครับ ไทยรัฐดูได้อยู่นะครับ
ใหม่ไร้ตะเข็บจากซาบีน่า
ช่องเก้าดูไม่ได้นะครับ โมโน ยี่สิบเก้าก็ดูไม่ได้นะครับ ช่องสามก็ดูไม่ได้นะครับ ช่องแปดก็ดูไม่ได้นะครับ ช่องห้าก็ดูไม่ได้นะครับ ช่อง เอ็น บี ที ก็ไม่ได้นะครับ ไทย พี บี เอส ก็ไม่ได้นะครับ สรุปดูไม่ได้หลายช่องนะครับ ผม กดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ ผมกดเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไป ที่เขาว่า ตั้งค่า OTA นะครับ กดโอเคนะครับ รหัส ศูนย์ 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 ตอนนี้ความถี่เก่าแล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ความถี่ปัจจุบันสำหรับการ OTA ของกล่อง Infosat Zimple Box สาม Premium นะครับ ความถี่ OTA ก็คือ สามเก้าสองศูนย์ ครับ ผมกดโอเคก่อนนะครับ ขยับลูกศรไปด้านขวานะครับ แปดเปลี่ยนเป็นเก้านะครับ กดเก้านะครับ สี่เปลี่ยนเป็นสองนะครับ กดสองนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ขยับลงมาข้างล่างครับ symbol rate สามหมื่นถูกต้องแล้วนะครับ OTA พี ไอ ดี สำหรับ เก้าเก้าเก้า นี้สำหรับดูทีวีไทยนะครับ ถ้าจะดูทีวีลาวก็ต้องเปลี่ยนรหัสเป็น สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด ครับ ขั้วการรับเป็นแนวนอนนะครับ กดลูกศรด้านขวาไปนะครับ เป็นแนวนอนนะครับ โหมด OTA ตั้งเป็นเปิดนะครับ เวลามีสัญญาณใหม่ๆจะได้ OTA ให้เรานะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากในภายหลังนะครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับต้องกดเมนูอย่างเดียวนะครับ กดอย่างอื่นไม่รับค่านะครับ ผมปิดและเปิดเครื่องใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดต ซอฟต์แวร์ ของ Zimple Box สาม Premium สำหรับดูทีวีลาวในระบบ C Band นะครับ กล่อง เอส ดี นะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันที่ สิบหก นะครับ
ใช่ค่ะ คุ้มขนาดนี้นะคะ ตอนกลางคืน
เห็นไหมครับที่แท็บสีน้ำเงินนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันที่
เพื่อเอาส่วน เป็นเงินลงทุน โดยที่มีส่วนหนึ่งธนาคารออมสินเนี่ยลงให้คุณก่อน
สิบหกนะครับ ผมกดโอเคนะครับ
นะคะ จะเป็นแบ่งกันแล้ว
ผมออกไปดูข้างนอกนะครับ ดูช่องไหนได้บ้างครับ ช่องเริ่มต้นก็คือ ทีวีโฆษณานะครับ ยัง ตอนนี้ไม่มีสัญญาณแล้วนะครับ ช่องหนึ่งเป็นทีวีลาวนะครับ ไปดู ทีวีดิจิตอลดูได้นะครับแต่พีบีดูได้นะครับช่องรัฐสภาดูได้นะครับ นิวสิบแปดดูได้นะครับ
ลูก
คราวนี้ผมจะออกไปก่อนนะครับอ่าผม
ผลิตและจำหน่าย
อ่า
ได้อีกหนึ่งช่องทาง
กดไปที่คำว่าเมนูนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ไปหาคำว่าเพิ่มช่องใหม่นะครับ กดโอเคนะครับ ตอนนี้อาจจะมีช่องสัญญาณที่ยังดูที่ไม่มีช่องสัญญาณไปแล้วนะครับ ที่ หายไปกับไทยคมห้านะครับ ผมขยับ ลูกศรไปด้านซ้ายนะครับ ไปที่หนึ่งนะครับ หนึ่งไม่มีสัญญาณแล้วนะครับ ผมลบออกนะครับ กดโอเคนะครับ ขยับ ปุ่มเหลืองๆไปอยู่ด้าน ที่คำว่าตกลงนะครับ กดลูกศรด้านซ้ายนะครับ กดโอเคนะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ ผมลบออกนะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ ลบออกนะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ ลบออกนะครับ นี่ก็ไม่มีลบออกนะครับ นี่ก็ไม่มีแล้วนะครับ ลบออกนะครับ ลบออกนะครับ ลบออกครับ เราบอกครับ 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 สรุปครับตอนนี้มีทั้งหมดเก้าช่องสัญญาณนะครับที่ดูได้อยู่นะครับของดาวเทียมไทยคมหกนะครับ ผมกดเมนูนะครับ เพื่อออกไปนะครับ ผมกดโอเคนะครับ
นะครับที่เอาภาพแบบนี้มาเตือน
ตอนนี้ ส่งมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดช่องนะครับมีดูได้บางช่องดูไม่ได้บ้างดูได้บ้างนะครับ คราวนี้ ผม จะ ทำการ จูนสัญญาณอัตโนมัตินะครับเพื่อหาช่องเพิ่มนะครับกดเมนูครับ ไปที่คำว่า ค้นหาอัตโนมัตินะครับ กดโอเคครับ ค้นหาทั้งหมดนะครับ กดโอเคครับ เสร็จแล้วครับกดโอเคครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ตอนนี้ ดูได้ทั้งหมด รับสัญญาณได้ทั้งหมดสิบเอ็ดช่องสัญญาณนะครับ ตอนนี้ผมกดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ตอนนี้ มีสัญญาณที่ดูเพิ่มได้นะครับมีช่องยูนานนะครับ มีช่องเก้า มีหลายช่องนะครับที่ดูได้เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราไม่จูนเนี่ยอาจจะดูได้ไม่ได้ได้ไม่หมดนะครับสำหรับทีวีลาวนะครับเพราะว่าทางระบบเขา ไม่ได้จูนให้เราหมดนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา อัปเดต OTA ของทีวีลาวระบบ C Band แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ ค้นหาอัตโนมัติ ทำอย่างที่ผมทำนะครับ ไม่งั้นจะดูได้ไม่หมดนะครับ ตอนนี้ทีวีลาว เอ็ม วี ลาวดูได้นะครับส่วนทีวีลาวลาวสตาร์ต้องดูในระบบ เค ยู Band นะครับ เค ยู Band จะส่ง ทีวีลาวสตาร์ด้วยนะครับส่วน ระบบ C Band เนี่ยยัง ยังไม่มีสัญญาณของลาวสตาร์นะครับยังไม่ได้ส่งทางทางนี้นะครับ ครับคงไม่ยากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้าง ก็กรุณากดติดตามได้เลยนะครับ